ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศกันนะครับ เริ่มต้นที่ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดงานบุญล้านนา พิธีทอดผ้าป่า และพิธีถวายสังฆทาน ในวาระครบรอบ สามสิบหก ปี ธุดงคสถานล้านนา อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ครับ ณ ศาลาปฏิบัติธรรมสภาธรรมกายล้านนา เจ้าภาพทานบดีและสาธุชน ได้ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส รองรับบุญกุศลใหญ่ที่จะเกิดขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกันก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพทั้ง สิบสอง ท่านจะได้วางผ้าป่าที่แท่นทั้ง สิบสอง แท่น พร้อมกันนี้กัลยาณมิตรธนสร รัตนสิริทรัพย์ และกัลยาณมิตรนายแพทย์ภานุเมศ ศรีสว่าง เป็นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายผ้าป่าในภาคภาษาบาลีและภาษาไทย กัลยาณมิตรสุวรรณพร แสงสุกุศลนะครับนำกล่าวคำถวายรัตนบุปผาบูชาพระรัตนตรัย กัลยาณมิตรจิราภาปิตาวัน และกัลยาณมิตรกรรณิกาใหญ่ประสานนำกล่าวคำถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรค กัลยาณมิตรผู้ช่วยศาสตราจารย์ปราณีอารีมิตร และกัลยาณมิตรอัญชลีศรีเงินยวง นำกล่าวคำถวายไทยธรรม จากนั้นเป็นการถวายกองทุนการศึกษาพระบาลี โดยผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรวรรณรัตน์ บูรณสิทธิพร และกัลยาณมิตรสิทธิโชค พนายางกูล ส่วนรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรินทร์จิระนิรามัย และกัลยาณมิตรโพธิสาฉลาดแหลม เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพท่านทานบดีนะครับ ได้น้อมถวายพานดอกไม้และเครื่องไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่าเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจผ่านระบบซูมออนไลน์ด้วย ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับรับชมสื่อวิดีทัศน์นะครับ ครบรอบ สามสิบหก ปี ธุดงคสถานล้านนา เพื่อเป็นการระลึกและก็ทบทวนถึงบุญกุศล ที่ได้ร่วมกันฝ่าฟัน บุกเบิก ร่วมสร้าง ลงหลักปักฐาน และสานต่อมโนปณิธานเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ในดินแดนล้านนาแห่งนี้ ตลอดทั้ง สามสิบหก ปีที่ผ่านมา จากนั้นคณะสงฆ์โดยการนำของพระมหาธนาวิทย์ ธนวิชโช ประธานส่งเสริมศีลธรรมภาคเหนือ ได้กล่าวสมโภชนียกถา และให้พรญาติโยมเป็นภาษาบาลี ภาคบ่ายครับ ทุกท่านได้พร้อมใจกันกล่าวคำสรรเสริญคุณของพระธรรมกายเป็นทำนองสรพัญญะ และร่วมกันปฏิบัติธรรม จากนั้นคุณแม่บัวชุมกัลยาณมิตรวิมลสิริเหลือโกศล ได้ร่วมทำบุญใหญ่ถวายพัดลมแด่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมภาคเหนือ และอีกหนึ่งพิธีกรรมที่สำคัญในช่วงภาคบ่ายนี้ครับ เป็นพิธีถวายกองทุนการศึกษาพระบาลี แด่พุทธบุตรมหาปริญญาธรรมธุดงคสถานล้านนา ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ด รูปด้วยกัน โดยเป็นพระภิกษุและสามเณรที่บวชและบรรพชาจากธุดงคสถานล้านนา และได้มีโอกาสเดินทางไปเรียนพระบาลีนะครับ โดยมาเรียนที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายด้วย จนสำเร็จการศึกษาประโยคต่างๆ แล้วก็กลับมาเยี่ยมญาติโยม รับทุนการศึกษาแล้วก็ได้กล่าวสมโภชนียกถานะครับ ในภาพคือรัตนเจดีย์นะครับณธุดงคสถานล้านนา ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่สำคัญสุดท้าย นั่นคือพิธีอธิษฐานจิตโปรยรัตนชาติ รัตนบัลลังก์ รัตนเจดีย์ พร้อมทั้งได้รับชมสื่อวิดีทัศน์นะครับ เกี่ยวกับรัตนบัลลังก์ รัตนเจดีย์ของธุดงคสถานล้านนา จากนั้นพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศครับ ได้นำสาธุชนอธิษฐานจิตโปรยรัตนชาติผ่านระบบซูมออนไลน์ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้นำขบวนสาธุชนแปรแถวเข้าสู่พื้นที่ลานธรรม เพื่อร่วมประกอบพิธีโปรยรัตนชาติ ณ รัตนบัลลังก์ รัตนเจดีย์ ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญกันทุกท่านนะครับ ต้องขออนุโมทนาบุญกับผู้มีส่วนในการสถาปนาธุดงคสถานล้านนา ซึ่งวันนี้มาถึงวาระครบรอบ สามสิบหก ปีแล้วครับ